สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม มาครับ คลิปนี้ผมมีพระเก่าๆนะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพก็ มีซ่อมมีซ้อนะครับผม เนื้อหาดีนะครับ เนื้อดีมากๆนะครับผม ชมนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะฮะ นี่ครับ พระมีซ่อมเก่ามานะครับ แล้วก็มีเซาะบ้างนะครับ ตามสภาพเนาะ แต่ได้เนื้อนะ ได้เนื้อดีนะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อจัดเลยนะ นะ จัดว่าเป็นพระที่เนื้อจัดนะครับ เข้มข้นดีนะครับ เอาว่าดูเนื้อปั๊บนี่บางขุนพรหมเลยนะฮะ นะครับผมแก่ปูนนะครับ แต่มีความหนึกความนุ่มนะครับ นี่ฮะ มีมวลสารเป็นก้อนขาวๆเล็กๆฝังอยู่ในเนื้อนะครับ บางขุนพรหมมวลสารจะค่อนข้างน้อยนะนะครับ มีบ้างนะฮะ มีบ้างนะครับ พระน่ารักนะครับ ไม่สึกนะฮะ เอฟ ซี พระไม่สึกนะฮะ แต่ว่าเหมือนกดตื้นนะครับ แล้วก็ซ่อมมีเซาะนะ ชมด้านข้างนะครับผม นี่ฮะข้างนี้เนื้อจัดมากนี่มีกรวดเทานะ นี่ จะมีในบางขุนพรหมนะครับ วัดระฆังจะไม่ค่อยมีนะฮะ นี่เห็นไหมมีกรวดเทานะครับ นี่ เนื้อจัดนะ เนื้อจัดมากนะครับ นี่ครับ เดิมทีไม่สวยอย่างนี้หรอกครับ ผมล้างนะนะครับ คือคราบความเก่าอะไรต่างๆนะแบบแน่นมากนะครับ แน่นมากนะ ต้องล้างต้องคือนานเลยนะนะครับ ผมใช้วิธีการแช่น้ำนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้จน จนคราบแปลกปลอมเขานี่มันพองออกนะนะครับ พอคราบมันพองออกก็คือว่าเราก็ล้างออกได้นะครับ ครับคราบก็แน่นมากนะ คือกินตัวแล้วคราบก็กินตัวไปในเนื้อนะครับ เนี่ยพอล้างออกมาแล้วก็สวยนะครับ เนื้อจัดนะครับผม เหลือคราบบางๆนะครับผม ตอนแรกเนี่ยเห็นองค์พระน้อยเดียวนะนะครับ ยิ่งพระเขากดตื้นไว้นะนะครับ ไม่เป็นทรงนะครับ นี่ดูเนื้อนะ โอ้โห เนื้อ จัดจ้านนะครับ เนื้อแบบนี้นะ สายสมเด็จสายเนื้อผงก็แบบส่องเพลินแล้วกันเนาะนะครับ เอฟ ซี เอาว่าส่องแล้วมันซึ้งตานะ ได้เนื้อแบบนี้สมเด็จนะมีหนึกมีนุ่มมีแกร่งนะครับผม อยู่ในตัวเลยนะฮะ มองตาเปล่านี่แบบแห้งๆนะ เวลาลงกล้องไปก็จะมีความหนึกความนุ่มนะฮะ มีความเรียกว่ามีความมันนะครับนะ ลองกล้องมาแล้วฉ่ำนะเนื้อสมเด็จเนี่ยนะครับมีเสน่ห์ เป็นพระที่มีเสน่ห์นะ คือส่องไปแล้วมัน เห็นนู่นเห็นนี่นะแล้วก็มีความฉ่ำอยู่ในตัวนะครับ นี่มองตาเปล่าเหมือนแห้งนะ แต่ส่องแล้วมันนะวางไม่ลงนะเห็นไหม ส่องแล้วพระช้ำๆเนี่ยนะพระช้ำๆพระซ่อมๆพระซ้อๆเนี่ยได้เห็นเนื้อในนะ ทำให้เรา เรียกว่าแบบ มีอรรถรสในการส่องนะนะครับผม ดีพระมันก็ต้องเก็บหลายสภาพนะครับ เอฟ ซี เนาะ ซื้อแต่พระสวยอย่างเดียวก็ก็ดีนะแต่ว่าบางทีมันส่องส่องก็เบื่อนะนะครับ ถ้าเราเจอพระช้ำๆบ้างหักๆซ่อมๆบ้างเศษชิ้นส่วนบ้างอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะทำให้เราได้เห็นพระหลายสภาพนะนะครับเห็นเนื้อเห็นอะไร นะครับ พระแต่ละองค์สมเด็จแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเรา ถ้าเราเก็บ หลากหลายสภาพเนี่ยนะมันจะได้ ได้ความรู้เนาะนะครับผม นะฮะศึกษาร่วมกันนะครับผมผมเองก็ไม่ได้เก่งนะก็ นี่แหละศึกษาไปพร้อมกับ เอฟ ซี นี่แหละครับนะอาศัยว่าเช่ามาแล้วก็มาแบ่งปันมาส่อง ทำคลิปส่อง เอฟ ซี ได้ดูกันผมก็ได้ดูไปด้วยเนี่ยนะนะครับ พระบางองค์เนี่ยผมก็ส่องแค่แว็บแว็บเดียวนะครับส่องแค่ตอนที่จะซื้อนะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้มาส่องอีกครั้งก็คือนี่แหละตอนที่ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนี่แหละ เหมือนเราดูพร้อมกันนะ แต่ผมดูมาคร่าวๆก่อนแล้วนะตอนที่จะจ่ายตังค์นะครับ ผมดูว่าเออนะดูดี มีเสน่ห์นะ แล้วก็น่าค้นหาก็จัดการเลยจ่ายตังค์จบนะฮะ ไปส่องเยอะส่องนานไม่ได้แต่เจ้าของแบบอืมไอคนนี้มันเป็นเซียนหรือเปล่า ฮะพระแท้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะกลัวหลุด ราคาเปลี่ยนเลยบางคนเปลี่ยนใจไม่ขายซะงั้นนะ นะฮะมีนะครับผมเคยเจอนะ <laughs> นะก็ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยดูตาเปล่าปุ๊บเฮ้ย พระดูมีเสน่ห์นะแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ลองกล้องนะ ลองกล้องก็ดูหน้าดูหลังพลิกตะแคงซ้ายตะแคงขวานะฮะ ดูแล้วเออนะมีความ เป็นไปได้นะก็จัดการนะครับเช่ามาก่อน นะมาลุ้นกันที่บ้านนะบางทีเช่ามาโอ้นะตอนเช่านี่ตื่นเต้นมากเลยพอมาถึงบ้าน โอ้โหคนละอารมณ์เลยนะผมก็วางทิ้งเลยนะบางทีก็ให้เขาเหมาไปอะไรไปเขาก็ไปแลกไปเล่นเลยนะ นะครับยอมขาดทุนอะไรก็มีนะนะครับบางที คือถ้าดูมันไม่ดีอะไรดูแล้วไม่เข้าท่าเนี่ยผมก็ไม่ทำไม่ลงขายนะนะครับ นะนะครับก็ต้องดูดีบ้างนะนะครับ ส่วนที่จะแท้เก๊ให้ให้ เอฟ ซี ตัดสินใจเอานะให้ เอฟ ซี ดูเอานะครับตัดสินใจเอาเองเนาะ นะครับนะตาของท่านนะนะ เงินท่านตาท่านนะต้องดูให้ชอบนะครับผมนะ นะครับ ก็ตัดสินใจเอานะครับอ่ะใครชอบองค์นี้ยังไม่บอกราคาเลยเปิด สามพันห้าร้อย เนาะคุยเพลิน นะเปิด สามพันห้าร้อย นะทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมนะต่อรองเอานะ นะครับทักมาต่อรองเอาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ชัดๆอีกทีนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามกันเช่นเคยนะครับนะฮะกดติดตามกันไว้นะครับผม นะครับมีพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเนาะชอบองค์ไหนก็ทักมาคุยกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม